เปลี่ยนมากลางคืนพี่น้อง กลางเว้นก็มากลางคืนก็มาได้อีกล่ะ อืม ได้สี่ดอกแล้วดิ นี่ ญาติแมงบงกืออีกบ่เฮาดอกบานๆ พูดอ่ะโอ้ยแมงบงกือแม่ พูดอ่ะ ขอซะสั่น เออ มันบังดีดีเอา อยู่บ่เดี๋ยวนี้ เออ เห็นไฟรถแม่นโลดติ เว้ากันกับหมู่อยู่ในดง ใบไม้มันหลายจ้ะ เห็ดไข่ อืม น้อยๆแมงบงกือก็กินมันอึดหลาย มากับอ้ายสองคนคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ต่อจากกลางเว้นเด้อ กลางเว้นเฮามาแล้วกลางคืนเฮามาต่อ สุดก็สุดเก่าบ่ทันอาบฮอดน้ำบ่ทันได้เปลี่ยนฮอดสุด นี่เฮ็ดก็ได้ซ้ำนี่พี่น้อง ไปลุ้นน้ำนมต่อ กลางคืนก็โอ๊ยเอาเอาบักคัก นั่นจ้ะมากับอ้าย หนุ่มมากกลางคืน พี่น้องก็สิ แสงไฟก็สิมีแน่เนาะ เฮ็ดจั่งใด กลางเว้นหนุ่มก็มากลางคืนหนุ่มก็มาอยู่นี่ล่ะ นี่พี่น้อง ตื่มกันจ้ะ พี่น้องเบิ่ง หม้องนี้ก็เป็นหม้องมาวังเว้นเดียนมันเป็นห้อยเหยียบไว้บ่นี่ เอ้าก็เอาได้อยู่ บานพุ่นดอกหนึ่ง ทั้งๆที่ก็เฮาก็ มาวังเว้นนี่ล่ะ คือว่าแล้วเนาะมันใหญ่ขึ้น มันก็ใหญ่ไปเรื่อย นี่จ้ะ สองดอกพุ่นตัวนี้ นี่ดอกหน่อยนำ งามบ่พี่น้อง นี่จ้า น้องก็สิ ตัดเอง บ่มีผู้ถือกล้องให้ ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ โอ๊ย นี่
หัวแตกหมดแล้วไม่เป็นไร
เห็ดหัวแตกแหล่งหลาย อายหนุ่มว่า นี่จ้า ดอกใหญ่พี่น้อง โอ้ยดอกน้อยมันก็อยู่ใกล้ๆกัน บ่ นี่มันคือบ่เห็น ดอกนี่ก็อยู่ข้างทางพี่น้องจนว่าเฒ่า เบิ่งหนุ่มสิกลับไปเอาดอกพุ่น นี่มันคือบ่เห็น ดอกนี่ก็อยู่ข้างทางพี่น้องจนว่าเฒ่า เบิ่งหนุ่มสิกลับไปเอาดอกพุ่น อยู่ดีดีตัว มันกี่ล่ะโอ้ยสองดอก ดีหลายเด้อ สองดอกงามๆจ้า แม่นอยู่บ่ มีอยู่บ่หันคน ดอกนี้ก็งามพี่น้อง ใส่ โอ้ยหัวหัวแตก หัวแตกหมดพี่น้องจนว่าเป็นดาว จนว่าเป็นแฉกตะลิตนมันแท้ แบบสิมันถืออย่างถือเขี้ยหลายบ่
บ่แล้วมันดินมันแข็ง
<laughs>
เดี๋ยวนะเขาขาวอยู่นี่มันหันดอก นี่ดอกมันหัน
แหน่นี่
สี่ดอก
นี่มันกายมันบ่ ดอกนี่งามพี่น้อง
เกือบอืมเกือบเหยียบมันเลย
บ่ เกือบเหยียบแล้วก็เห็นดอกนี่เนาะ โอ้ยอยากให้มาเก็บน้ำเด้อผู้ใดเห็ดบ่ทันออกนั่น มาเก็บน้ำนมเด้อ สองดอก ซองมาตั้งไกลๆ นี่ เปิดใบไม้ขึ้นก็ขึ้นเป็นตะหักเถอะล่ะ นี่พี่น้อง หลักกันนั่น แต่ละ นี่ หนุ่มข้านดิ โอ้งามงามงาม นี่จ้า
เป็นหมดเลย
ขออภัย ในความ เวียนหัว
เอานี่อันหนึ่ง
ใส่
มันจะไปไกลถึง
โอ้ยดอกนี่แห้งเป็นตะหัก
อันนี้จะเบี้ยแทนบ่นี่
ว่ามันเฮ็ดไตเบื่อแล้วนั่น โอ้ยพี่น้องโอ้ว่ามันมันมีสองดอก
มันต้องดี มันก็จะลืมดอกคุณดอกพุดเลยกระดานดอกนี้
โอ้จะออกจะแอะอยู่ เป็นตะหักคัก งามจ้า ฟองมาตะไกลๆก็เห็นตะขาเฮาก็ต้องมาลุ้นเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเฒ่าบ่ บ่เฒ่าบ่เฒ่าบ่เฒ่า
เอาบ่
แต่ว่าหมดขึ้นมัน
จะเบี้ยบ่
แต่เบื่อ บ่อันนี้เฮ็ดดี เฮ็ดหัวแตกพี่น้องเอ้ย แรงหลาย มันแห้งมันก็อยากเกิดเนาะผู้ใดตะลิตน
แม่มันก็เกิดเรื่องนี้
ดอกเล็กดอกน้อยก็เอา ห่วย
อ่า
อยู่ไส
คือ
โอ้ <laughs>
เอาขายืนมันเลย เกิดขึ้นมาตอนนี้มีโพดมีหยังบ่เกิดอยู่
ซองมึงตาอายกันนะ
อืม
โอ้ยเราก็ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าเราสิบอกให้ สิบอกดอกหนุ่มให้หนุ่มมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อยู่ตาเราเลยบ่หลายเอาลุงปีนมีสองดอก โอ้งามพี่น้องงาม ดอกซ้ำนี่กำลังแซ่บ ไต่ไต่ใบไม้อีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่น่ะ โอ้ยจนเฒ่า เอาบ่ได้ดอกสองดอกงามๆใหญ่ๆพร้อม เอาบ่ได้ มาอยู่มันก็บ่เห็นเนาะมันอยู่ใต้ใบไม้เนาะ โอ้ยแมงบงกือ โอ้ยนอนอนอ เดี๋ยวก็เด้อขอซะ อืม ดอกนี่ ก็บ่เฒ่าหรอกเนาะพี่น้อง อืม โอ้ยขึ้นน้ำเครือใหม่ ขึ้นน้ำงาใหม่ เอาได้อยู่ ว้ายนี่มันเกยล่ะ แย่งแย่งบ่ได้แย่งดอกขอ อืมงามงามงาม มีแต่เฮ็ดไข่อ่อยต่อยพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ทำก็ได้
อืมถือว่าหนูต้อง
หลายแน่แล้วดิ ซูเมอร์อยู่หม่องนี่แต่จนบานเนาะ ป๋าจนยืนบ่อยู่
เอา
จับเอาเบิ่งกันนะ โอ้ยจนเฒ่าลุงปี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เฮามาซูเมอร์อยู่ก็ได้เนาะ เฮาก็บ่หา พุ่นน่ะจนได้กลิ่นหอมดิเดี๋ยวนี้ เบิ่งติล่ะพี่น้องดอกน้อยๆก็มีแมงบุงกือดิ สองสามโตโอ้ย เพิ่นก็กำลังสิมากินเนาะเฮาก็มาพ้อขอซะ จงขาไว้ให้ดอก โอ้ยกินไปละเครื่องดอก ปาดพี่น้องเอ้ย ปืด หมดจอก็สิเอาอยู่ดอกเด้อเอาได้อยู่ได้อยู่
เอาอยู่
เอามันคือหักออกจังสิเฮ้อ
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยว
เรื่องกรอบ
เอาได้เอาไปล้าง มันจังได
โอ้ย เอาพิมพ์เรื่องเงี้ยตัวดอกเอาได้
โอ้ยเอาบ่ได้ นี่มาเอาดอกนี่พี่น้อง สิได้เด้ ลูกก็อยากได้อยู่ดอกว่าหันคันมันเอาได้เนาะ คันแบบว่ามันอัน สิล้างได้นุ่มก็อยากได้อยู่
บ่หนุ่มมันสิอยู่หลายขึ้นบาดมันสิยังพอดอกว่าเชื่อฟัน
เอาดอกนี้ก็ได้ ฮะ เพิ่งเว้นก็บ่เห็น
มันมีดอกนึง
มันสองดอกคุณต้น ต้องเว้นผู้ใดมานี่
อ่านก็เลาะไปตั้งห้องมันบ่ได้ ที่เดือดมาถึง
เว้ยลุงปีนี่
เอา
เคลียร์ค่ะเคลียร์แบบค่ะต้องเคลียร์ เคลียร์ใบไม้ เพราะว่าเขาพอ ไปใกล้กัน อืม ติดดีดีติดกัน ติดอยู่ใหม่ๆนี่ดีดี บ่ทันเฒ่าพี่น้องแข็ง จ้า
ไม่ใบอันเพิ่งเห็นยัง
อ้อมโพนมากกับมาพ้อพี่น้องหม้องเก่าหม้องแบบหม้องบ่หันล่ะแต่ว่า อยู่อีกข้างโพน นี่ พุ่นอยู่ในโพนพี่ อืด เฒ่าซะบ่ เดี๋ยวสิลองเอามือจับเอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้อยู่เดะล่ะ นี่
เอาเดี๋ยวมันไหนบ่
นี่พี่น้องได้อยู่ได้อยู่
บ่เฒ่ามันบ่
มันมันนุ่มอยู่แต่ว่ามันเอาได้
แต่มันเฮ็ดอันนี้มันบ่แข็งนี่ให้พ่น
พี่น้องแบตนุ่มหมดอยู่ในดง แต่ว่ามันก็หมดตอนใกล้สิออกจากป่าแล้วล่ะ ก็ฮอดทางออกพอดี อันขอบคุณทุกคนที่เก็บเห็ดนำนุ่มจนว่าออกจากป่าเด้อจ้าดอกสุดท้ายที่ถ่ายคือ ดอกนี้ล่ะแบตมันหมด นี่ก็ตาของอ้ายได้ส่ำนี้เพราะว่าเลาเอิ้นแต่นุ่มไปเก็บ บาดนุ่มก็สิล้างไว้ท่าแกงมื้ออื่นแกงหรือนึ่งก็แล้วแต่ยายขอบคุณทุกคนที่ไปให้กำลังใจนุ่มอยู่ในดงเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณค่ะ